สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel อร่อยพุงนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำนี่นะฮะ หมูสามชั้นทอดเค็มนะครับ ก็เราซื้อหมูสามชั้นมา หนึ่งกิโลนะครับ หั่นให้ชิ้นใหญ่ประมาณนี้ นะครับ นี่นะฮะ เป็นเมนูสำหรับ การถนอมอาหารนะครับ เก็บไว้ทานได้หลายวันนะครับ ก็เหมาะสำหรับช่วงนี้นะ ช่วงกักตัวนะครับ โอเค หมูหนึ่งกิโลนะครับ เราใช้เกลือประมาณ ครึ่งช้อนนะครับ เมนูนี้นะครับ เราจะใช้แค่เกลือกับน้ำปลานะครับ เกลือก็คือพอเราล้างหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอามาขยำเกลือนะครับ นี่นะ ขยำประมาณนี้พอนะครับ ส่วนน้ำปลาเนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยๆเติมไปเรื่อยๆนะครับผม นี่นะครับ เรา เทหมูสามชั้นลงไปในกระทะนะครับ แล้วก็เอา น้ำมันนะครับผม เทให้ท่วมนะครับ อันนี้เป็นน้ำมันที่เราใช้ทอดหมูกรอบก่อนหน้านี้นะครับ นี่นะก็ประมาณนี้นะครับ อาจจะเท น้ำมัน เพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ไฟอ่อนนะครับ ในการ ทอดหมูนะครับ เป็นอ่อนแบบ แบบอ่อนๆเลยนะครับ เพราะว่าหมูมันจะได้ไม่กระเด็นเนาะ น้ำมันหมูนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ใช้ไฟอ่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆเติมน้ำปลาทีละช้อนนะครับผม ก็รอให้หมูมันเริ่มขาวก่อนนะครับ ค่อยเติมน้ำปลานะครับ นี่นะครับ พอหมูมันเริ่มขาวนะครับ เราก็ เติมน้ำปลาไปสักหนึ่งช้อนนะครับ ก็หมูหนึ่งกิโลเนี่ยเราก็ใช้น้ำปลาประมาณสัก สามช้อนนะครับ สามถึงสี่ นะครับ แล้วแต่คนชอบความเค็มเท่าไหร่นะฮะ พวกหมูเค็มเนี่ยก็คือ อ่า มันเป็นหมูสำหรับที่เอาไว้ทานกับข้าวเยอะๆเนาะ สำหรับการประหยัดพวกเนื้อพวกหมูนะครับ นี่นะครับเราก็จะใส่ไปก่อนหนึ่งช้อนนะครับ แล้วก็ กลับหมูนิดนึงนะฮะเพื่อให้ น้ำปลามัน ไปเคลือบหมูชิ้นอื่นๆด้วยนะครับ เดี๋ยวพอหมูมันหดตัวกว่านี้นะครับผมพอมันเริ่มเหลือง นะครับเราก็จะเติมน้ำปลาอีกช้อนหนึ่งนะครับ ก็ ก่อนขึ้นอีกช้อนหนึ่งนะครับผม สุดท้ายก็แล้วแต่นะครับว่าจะ อยากได้ความเค็มระดับไหนนะครับก็ ลอง ปรับดูนะครับผม นี่นะครับผ่านไปประมาณสักสิบนาทีนะครับผมหมูมันเริ่มหดตัวเริ่มสุก นะครับ เราก็ลงน้ำปลาอีกหนึ่งช้อนนะครับผม นี่นะ การทำหมูเค็มก็ จะเป็นการค่อยๆหยอดน้ำปลาลงไปนะครับ น้ำมันมันก็จะเป็นเดือดอย่างเงี้ยนะครับเหมือนเราต้มหมูนะครับผม เหมือนหัวหมูนะครับแต่ว่าอันนี้จะใช้ ใช้ไฟแรงกว่า เวลาเราหัวหมูแบบทำแคบหมูนะครับ ระดับไฟก็จะประมาณนี้นะครับเป็นไฟอ่อนๆเลยนะครับผม นี่นะครับ ทอดไปเรื่อยๆนะครับจนมัน เหลืองนะครับ เหลืองแล้วเดี๋ยวเราใส่อีกช้อนหนึ่งนะครับผม นี่นะครับหมูเราเริ่มเหลืองแล้วนะครับผม สังเกตยังไงว่าหมูเราพร้อมทานแล้วนะแล้วแต่ว่าคนชอบแบบถ้าสมมติว่าชอบ อย่างเงี้ย ไม่แข็งมากนะครับไม่ไม่ไม่เกรียมไม่กรอบนะครับก็คือได้แล้วน้ำมันมันใสแล้วนะฮะ ถ้าใครชอบให้มันเหลืองๆให้เกรียมกรอบกว่านี้ก็คือ ตั้งไฟไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้มันเริ่มเหลืองแล้วเราก็ใส่ น้ำปลาไปอีกช้อนหนึ่งนะครับแต่ถ้าใครพอแล้วก็คือใส่น้ำปลาเพิ่มไปสองช้อนเลยนะครับแล้วก็สักพักก็เอาสะเด็ดน้ำมันนะครับผม นะฮะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเอาขึ้นเราก็จะใส่น้ำมันน้ำน้ำปลาอีกช้อนหนึ่งนะครับก็เท่ากับว่าเราใส่น้ำปลาไป สี่ช้อนนะครับ นี่นะแล้วก็อย่าลืม คนมันสักหน่อยนะครับไม่งั้นมันจะ เหลืองแค่ด้านเดียวนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวอีกสักสิบนาทีก็น่าจะได้ที่แล้วนะครับ นี่นะครับสีส้มประมาณนี้พอนะครับผมเดี๋ยวเราตักไปชิมสักชิ้นหนึ่งก่อนนะครับว่าระดับความเค็มมันได้หรือยังถ้าได้แล้วก็คือ ไม่ต้อง เติมน้ำปลาเพิ่มแล้วนะครับก็ตักสะเด็ดน้ำมันได้เลยนะครับผมแต่ว่าถ้ายังอยากได้เค็มเพิ่มกว่านี้ก็คือเติมน้ำปลาลงไปนะครับเดี๋ยวเราไปชิมแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เรา ตักชิมแล้วนะครับได้ระดับความเค็มที่เราต้องการแล้วเราก็จะไม่เติมน้ำปลาเพิ่มนะก็สรุปก็คือสูตรนี้ใช้น้ำปลาแค่ สามช้อนนะครับ ก็หนึ่งกิโลเนาะแล้วก็เกลือประมาณเศษหนึ่งส่วนสามช้อนโต๊ะนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรา ตักหมูขึ้นสะเด็ดน้ำมันนะครับแล้วก็เอาไปทานกับข้าวเหนียวหรือข้าวสวยก็ได้นะครับผม วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับไว้มาเจอกันใหม่เมนูหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ